นักแสดงน้องใหม่ต้องแนะนำตัวเยอะๆกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เชอรี่เป็นแบบ นำคนแรกเลยน้องใหม่คนแรก
น้องใหม่
อืม
สวัสดีค่ะ
เดินไปยืนเลย
เมนิสาชนก็สวยมากสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ ที่นี่แต่งหน้าอยู่ตรงไหนอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
ออกทุกคนขยับซ้ายตัวเองค่ะ ขยับซ้ายตัวเองค่ะ แล้วก็ชิดๆกันนิดนึงนะคะ โอเค พร้อมนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนพร้อมนะคะ พร้อมนะคะอ่ะหลิงออมค่ะ อี พี แรกค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างได้ดูพร้อมกับทุกคนหรือเปล่า
เออจะก็คือพวกเราอะซ้อมซ้อมงานนี้กันอยู่ก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูย้อนหลังเอาค่ะ
เออ
ใช่
กระแสก็ขึ้นเทรนด์ทวิต เทรนด์ X อันดับหนึ่ง
เอกอันดับหนึ่ง
อืมเย
ตอนนี้ได้สี่ล้าน้สี่ล้านแล้วนี่ใช่ไหมสี่ล้าน interact หรืออะไรสักอย่างอะ
พี่แจ็คเก็ต รู้สึกยังไงบ้างคะอ่ะพี่ใช่หนูคือพี่แจ็คเก็ต
หนูเหรอหนูคือพี่แจ็คเก็ตเหรอ ทำไมหนูชื่อพี่แจ็คเก็ตอ่ะ
ฉันเรียกเธอในเรื่องว่าพี่แจ็ค
เขา
อ๋อเหรอ
เก็ตใช่
คนพูดคนพูดถึงลุคเคนโดเยอะมากรู้สึกยังไงตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
ตอนถ่ายทำเหรอคะเอ่อดูเหมือนง่ายแต่ว่ายากนะคะหมายถึงว่าการใส่ชุดอะไรต่างๆท่าท่าต่างๆคือตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวที่ไม้ไม้ดาบ
ดาบ
หนักหนักมากก็เลยแบบต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงค่ะแต่ว่าหลิงรู้สึกว่าเออ เคนโดเป็น กีฬาที่มีเสน่ห์
อืม
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออได้ลองดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับตัวละครเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวละครป้องกันตัว
อ่าน้องไอล่าไอล่าศาสินา
ศศินาคือแม่แม่ชอบรอมากไอล่าศศินาเนี่ยน่ารักจะตาย
อืม อืมก็โศกเศร้าหมองประคองอารมณ์ อี พี แรกออกมา
เออโศกเศร้าเลยชีหายไปฮ่องกงไงไม่บอกกันสักคำ
ตกลงชีไปฮ่องกงเหรอ
อ้าว
อ้าว
ยังไม่ได้พูด โอ้เหรอคะ
ไม่ไม่เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
ชีหายไปแต่ไม่ไม่ได้บอกว่าไปไหน
ไม่ มัน มันมีมันมีฉากแบบที่เห็นตั๋วเครื่องบินแล้วมันเขียนว่าฮ่องกงอยู่
อ่า อ่าอ๋อคนดูดูไม่ละเอียดเนี่ยเออ
เขารู้เขารู้กันใช่ค่ะก็วันนี้หายไปไม่บอกวันหน้าถ้าเราเป็นดาราตัวท็อปก็โทรมาได้ค่ะ
อืมอืม นี่อ่าพี่
ว่างเสมองับ
ค่ะพี่เชอรี่ค่ะคนรอการปรากฏตัวของพี่เชอรี่
พี่ออกเมื่อไหร่นะคะ พี่ออกหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาทิตย์อาทิตย์หน้ามั้งคะ
น่าจะอาทิตย์หน้าค่ะ
อืมอืมเป็นยังไงคะจะมาปรากฏตัวในลุคแบบไหนยังไง
เอ่อลุคที่ <laughs> ลุคที่เครียดเนี่ยแหละค่ะที่แบบกระโปรงแหวกแล้วต้องแบบมีท่าพิเศษอะเนาะ
มันเป็นความท้าทายไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
<laughs> ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะความท้าทายคือคือเชอรี่อะแบบเหมือนไม่ค่อยได้รับเชิญเล่น
ค่ะ อืม
แล้วพอรับเชิญอ่ะมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเหมือนปะติดปะต่อเรื่องอ่ะเพราะเราจะโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยในแต่ละตอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาจะมีแบบว่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเราก็จะต้องเอ๊ะอันนี้มันอันหนึ่งหรืออันสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าแต่การปรากฏตัวออกมาเป็นแบบ ยังไงคุณแฟนอยากให้แฟนๆรอดูยังไงบ้างคะ สำหรับพี่เชอรี่
<laughs> ดูน้องๆเถอะค่ะ <laughs> ของเชอรี่ก็ก็ก็คือเหมือนเอ่อเป็นตัวแถมก็ได้ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ ไม่ต้องรอดูไม่ต้องรอดูเพราะว่า
รอดูรอดู
คนมีแต่คนรอดูพี่เชอรี่ค่ะ
ทุกคนรอดูพี่เชอรี่เลย พี่เชอรี่มีเต้นด้วยนะ
เอ้ย
มัน
ใช่
มันจะมีความว้าวหรือเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษบ้างไหมสำหรับตัวของพี่เชอรี่เอง
สำหรับตัวนี้เหรอคะจริงๆแล้วก็คือเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนก็ก็เป็นอันที่ไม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 ่น่าคิดว่าเชอรี่จะมาเล่นในบทนี้ดีกว่าแล้วก็
อ่า
ก็มีมีความสำคัญในเรื่องเวลาที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาอะไรประมาณนี้
ปัญหาเขาเป็นปัญหาแบบไหนคะปัญหารักปัญหา
ปัญหาอะไรคะ
เป็นปัญหาของบริษัทค่ะเป็น
เอ
เอ
ปัญหาที่กระทบกับบริษัท
อ
อ
เออปัญหาเรื่องความปลอดภัยอะไร
อะไรประมาณนั้น
ปลอดภัยค่ะ
อ่ะของน้องเคสเข้าตูก็ปรากฏตัวแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนก็คือ feedback มาว่าเข้าตูพูดอะไรนะทำไมหายใจทางไหนหรอโผล่มาแค่แป๊บเดียวก็คือตุ๊ดๆๆพี่ตะวันฟังไม่ทันเลย
บทพูดยาวมาก
ใช่ หมดพูดยาวมากแต่ว่าเราสามารถพูดได้แป๊บเดียวเพราะเราหายใจทางผิวหนังและเหงือก
เดี๋ยวต่อไปเข้าตูก็จะคอยอยู่กับไอล่าตลอดเลยไหมคะ
ชีเป็น ใช่ค่ะชีเป็นชีชีเป็นปลา
ที่เหมือนปลา พูดไม่หายใจ
ชีเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่าชีอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเหมือนไม่ได้ทำงาน
เออ
เหมือนบินแค่ปีละครั้ง
อืม
แล้วก็พอแล้วรวยแล้วอยู่กับเพื่อน
เอออ่ะแก๊งบอดี้การ์ดด้วยเดี๋ยวจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ยังไงคะ
อืม
อี พี สองไหม
อี พีสอง
อี พีสอง
อี พีสองค่ะก็จะเป็นซีนเปิดตัว
ค่ะอี พี สองแน่นอน
ออกมาแบบยังไงคะซีนเปิดตัวของพวกเรา
action เปิดตัวเลย
มีชื่อแก๊งด้วยนี่มีชื่อแก๊ง
แก๊งบอดี้การ์ด
action เปิดตัว
ด้วย
จะบอกว่าโคตรเท่โคตรอันตราย
เลย
เออ
แต่ชื่ออะไรนะ
ใช่ไหมบอสใช่ไหมบอส
ชื่อบอกแบ็ค
ใช่ไหมคะบอส
แต่ว่าทีมชื่อว่า
ก็ดีบอกแบ็ค
แต่ซีนเปิดตัวไม่บอกแบกนะทุกคนพวกเราขายเท่
เออยังไงคะสมิธเราขายเท่ยังไงบ้างเดี๋ยวซีนเปิดตัว
ก็ ก็เท่ครับคือคือหลายคนอาจจะได้เห็นใน teaser แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ในของจริงนี่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง
เออคาดด้วย
โอ้
อ๋อ
โอเคทำได้ดี
เมย์ล่ะคะจะเปิดตัวออกมาเป็นแบบไหนยังไงเรานานๆทีจะเป็นแบบ
ค่ะ
feel แบบเท่ๆแบบนี้
ใช่นานๆทีก็จะนานๆทีจะแบบได้บูเพราะเพราะปกติเมย์อยู่แต่ในดงบูแต่ไม่ได้บูเอง บอกแล้วค่ะว่ามันเท่มันอันตรายใช่ไหมบอส
เออ
เห็นไหม
ใช่ไหมคะบอส
ใช่ไหมคะบอส
อันตรายจริง
อันตรายจริงๆค่ะ
อ่ะ
ๆอันตรายเลยอ่ะ
เนเน่ของเนเน่จะเปิดตัวแบบไหนยังไงคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะ action เปิดตัวรวมกันสามคนเลยค่ะบอสบอกเลยว่าบอสภูมิใจมากวันนั้นบอสอยู่นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์กับพี่นายเลย
ใช่ตอนแรกคือหลิงได้พักอ่ะ แล้วพอเห็น action นี้แบบอดใจไม่ไหวต้องเดินลงไปไปดูเลยอ่ะหน้ามอว่าเป็นยังไง แต่ละคนก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่หยุดเหงื่อแบบ ต้องบอกว่า the แก๊งก็คือทุ่มเทให้กับ action นี้
ใช่
ตอนแรกคนดูไปก็แบบชมหลายอย่างว่าแบบภาพสวยแล้วแบบเป็นความน่ารักดูแล้วฟินดูแล้วฮอปดู อยากมีอะไรจะบอกกับแฟนๆบ้างคะ พี่ตะวันกับน้องไอร่า
อยากบอกอะไรกับแฟนๆหรอ
ที่เขาแบบตั้งตารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันปั่นเทรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเมื่อคืนคือบอกเลยว่าไม่มีใครได้นอนนะคะ ช่วยกันปั่นสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแบบ ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบว่า support เรานะคะ ตั้งแต่ อี พี แรกเลยอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าทุกคนจะตั้งหน้าตั้งตารอ อี พี ต่อไปเหมือนที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
หลายคนบอกว่าสุกร์เร็วๆได้ไหม
ใช่วันศุกร์สุขใจ มีเพียงเธอ
อ่ะหลิงพี่หลิงมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆค่ะที่แบบคอย support เราอะไรอย่างเงี้ย คือหลิงอาจจะไม่ได้เข้า X แบบบ่อยนะคะ แต่ว่าเวลาที่อยู่กับ X เวลาแฮชแท็กเพียงเธอ อี พี หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูก็รู้สึกว่าสนุกไปกับแฟนๆด้วย แล้วก็หวังว่าการรอคอยครั้งเนี้ยที่สิ้นสุดการรอคอยอ่ะมันคุ้มกับ สิ่งที่แฟนๆอยากดู สิ่งที่แฟนๆรอคอยใช่ก็ฝากติดตามทุก อี พี ด้วยนะคะทุกวันศุกร์ค่ะ
ตอนนี้มีคนหน้างานมีคนทำตุ๊กตาไล่ฝนมาเรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงไวเวอร์
มีคาปิบาร่าทำชุดนักเรียนออกมาแล้วค่ะ
เออ
ชีมาก่อนการ
ใส่ชุดนักเรียนโรงเรียนแล้ว
คาปิบาร่าใส่ชุดนักเรียนโรงเรียน เค เอส
เออโรงเรียน เค เอส มาจากมาจากย่อมาจากอะไร
ไม่รู้พี่นายตั้ง
อ้าว
ใช่พี่นายเป็นคน
พี่นายเป็นคนตั้ง
โรงเรียน เค เอส นี่ใช่ไหม
ใช่ เวลามีเรื่องตลกตลกเกิดขึ้นในออนไลน์ก็ไม่ต้องห่วงพี่หลิงจะไม่ค่อยเล่นแต่เดี๋ยวเราแคปให้พี่หลิงดูเอง
อ่า
เออ
ต่อไปจะเป็นเทรนด์ชุดนักเรียนของโรงเรียน เค เอส นะ
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะอยาก
สาวกระโปรงสกอตใส่ครัวซอง
เออใส่ครัวซอง
คอซอง
คอซอง
เออ
คอซองอ่ะ อี พี สองจะได้เห็นอะไรยังไงอีกบ้างคะ spoil สักเล็กๆน้อยๆให้ฟังหน่อย
อะไรบ้าง
สองคนนั้นคืออะไรกันก่อน
เห็นควีน
อี พี สองหน่อย
ควีนเค
อี พี สองเขาสองคนจะได้กลับมาเจอกันอีก
ฉันโตแล้ว
ฉันโต
เธอเป็นควีนเค
แล้วนะเธอโตแล้วเธอโตแล้ว
อี พี สอง
จะรับงานแล้วจะรับงานแล้ว
ใช่ดังแล้ว
เออดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้วโตแล้วแล้วก็เออเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผันที่ไม่ได้เจอพี่ตะวันมาเลยเจ็ดแปดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อี พี สองก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในอาชีพที่แตกต่างกันไป เราก็เป็นไอดอลสาวเขาก็เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็มีเพื่อนใหม่อะไรไปหมดละ
แล้วก็มีพวกเรา
ก็ลืมกันไปหมดแล้วแหละมั้ง อี พี สองอ่ะ หมายถึงพี่ตะวัน
เป็นยังไงตอนเจอพี่ไอร่า spoil react ตอนเจอพี่ไอร่าให้ดู เอ้ยมาเจอพี่ตะวัน
เรา
ไม่ต้องมา
เอาหมายถึงว่าไอล่าเจอพี่ตะวัน
เจอตะวันกลับมาเจอกัน
ไม่บอกไม่บอกก็ต้องรอดูสิคะ
อืม
เข้ามาพร้อมความมั่นใจค่ะ
เออ
เขาเลือกแล้ว
กลับ กลับมาพร้อมความมั่นใจ
สปอย
ถามหลิงหน่อยครับฉากฉากบู๊เนี่ยเมื่อคืนนี่ถือว่าดีสวยมากเลยแล้วแล้วจะมีตอนต่อไปจะมีฉากบู๊หนักหน่วงกว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งท้ายๆก็จะยิ่ง เยอะขึ้นค่ะ อันนี้แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่เป็นอีกซีนหนึ่งที่หลิงชอบเหมือนกัน เพราะว่ามาพร้อมกับฝนแล้วก็เอ่อมันก็จะมีความยากในการถ่ายทำเพราะว่ามันมันมีฝนด้วยค่ะ
แล้วฉากขี่หลังหนักไหมคะ
แล้วทีละ เด็ดได้ไหมครับ
หนัก
อ่ะ
ไม่หนัก
เออ
ตัวเบาจะตาย
เออถ่ายหลายเทคไหมคะฉากนั้น
ถ่ายเทคหมายถึงแบบหลายรอบคือมันก็ต้องถ่ายหลายรอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
มีเทป
ก็จะชิด ชิดบอกไม่หนักอึ้งอยู่เนี่ย
ไม่ไม่หนัก
เขาแข็งแรงไง
ไม่หนักไม่หนักช่วงนั้นน้องออมเบามาก
แล้วแล้วฉากขี่หลังอะออมเหนื่อยไหม
เออช่วงนั้นตัวเบา
เหนื่อยมากเลยอะต้องขี่หลังตั้งหลายรอบแน่
เออ
ใช
อืม่
อ่างานวันนี้งานวันนี้เนาะอ่างานวันนี้ค่ะเตรียมความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆยังไงบ้าง
วันนี้เรา มีอะไรบ้างเอ่ย
ทั้งคู่เลย
ค่ะก็
อืม
งานวันนี้หลังจากที่เรา เปิดตัวเพียงเธอแล้ววันนี้เป็นแฟนมีแฟนมีตสำหรับเพียงเธอนะคะก็จะพา พี่เชอรี่ มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้เห็นแบบอีก ลุคหนึ่งของพี่เชอรี่แล้วกันแล้วก็
อืม เนาะ
แล้วก็ตะแก๊งมาจอยกับเราต้องบอกว่า เราเตรียม เราเตรียมโชว์นี้มานานมากแล้วก็มีแต่เพลงใหม่ แล้วก็อะไรที่แฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
น้องออมล่ะ
ออมมีอะไรไหมคะ
โห
ได้เห็นเบื้องหลังด้วย
จริงๆวันนี้ก็ เป็นความตั้งใจของทุกคนเนาะเพราะเราก็ฝึกซ้อมกันมาก็รอให้ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยโชว์วันนี้เราก็
อืม
ตั้งใจซ้อมกันเนาะอยากให้อยากให้เออก็ตื่นเต้นอะตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะใช่
อืม
ไอดอลสาวล่ะคะโชว์อะไรคะวันนี้ชุดจัดเต็มมากไม่เคยเห็นพี่ลี่ในลุคแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยนะ
ครั้ง
ใช่ค่ะไม่
เลย
แรกในประเทศไทย
เคยเห็นตัวเองเหมือน
เดบิวต์วันนี้เดบิวต์เลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะศิลปินหน้าใหม่
โชว์ของพี่ลี่จะเป็นแบบไหนยังไงคะเพราะว่าแบบนี่คืออะไรใหม่ๆมาก
ใช่ค่ะก็คือดูน้องๆอะมาหลายรอบแล้วไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้ขึ้นไปอยู่กับน้องๆเนี่ยอืมค่ะ
อืม เป็นโชว์แบบไหนคะพี่ลี่
เออ
เพลงเรเพลงเพลงช้าเหรอไม่ใช่
มัน
อุ๊ยอันนี้
นะ
มันโหชุดขนาดนี้
บอกไม่ได้เลย
มันต้องเต้นแบบเท้าไฟแค่ไหนนี่
เออ
เป็นพี่เชอรี่ในลุคใหม่ๆอ่ะวันเนี้ยบอกเลยรอดูโชว์นี้เลย
เขา บอกเลยว่าเขินมากเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตกับการทำอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อะไรแบบนี้นะจริงๆน่าจะครั้งแรกจริงๆค่ะ
หนูหนูเห็นแล้วหนูก็ยังเขินเลย
เออ พี่ก็เขินเหมือนกัน
จริงเออ
ชุดเชิ้ตอะไรนี่อยู่ในวงการมาไม่เคยเห็นเลยนะคะ
ไม่เคยเลยจริง
อืม อ่ะแล้วแก๊งบอดี้การ์ดล่ะคะ จะโชว์อะไรบนเวทีกันบ้างเรา
ก็ ก็มีโชว์ step ที่เราจะได้เห็นในในซีรีส์ค่ะ
อ๋อ
ใช่สักนิดหนึ่งสักหนึ่งสเต็ป
เรา ยกเอาบางฉากมา
ใช่ก็ยกมาเสมือนจริงค่ะ ก็จะได้เห็นเห็นก่อนเนาะก่อนที่แบบจะ on air ในบางส่วน
เป็นความเข้มแข็งแบบบล็อกแบ็ค
อะไรนะคะ
เป็นความเข้มแข็งแบบบล็อกแบ็ค
ครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกันเมนิสาชน
เมนิสาชน สายดราม่า
บอกเลยว่า
เขาคาดหวังกันแล้วนะ
บอกเลยว่า
ยกแข้งยกขานะเมนิสาชนเนี่ย
พาดคอ
พาดคอเลย
เลยอ่ะของเคสล่ะคะมีโชว์อะไร
ค่ะ
ของเคสเป็นโชว์อะไร
ของเคสเหรอคะของเคสก็ หันมาช่วยกัน ของเคสก็อยู่กับพี่ๆบอดี้การ์ดเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นความน่ารักบ็อกแบ็กใสๆ ในหมู่มวลคนต่อยตี
มีนอกจากโชว์แล้วมีกงมีเกมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
มีเกมสนุกสนุกกับแฟนๆเล่นด้วยกันค่ะ ใช่
อย่างวันนี้แบบพลังแฟนคลับเราเห็นแล้วมันเยอะมากมหาศาล
สามพันห้าร้อยคน
ใช่มากันล้นมากเลย
สามพันห้าเลย
ยังไงบ้างครับแฟนคลับ support เรากันหนักมาก เห็นพลังของเราที่สุดเลยเรา
จริงหลิงยังจำครั้งแรกที่แบบก่อน ใจซ่อนรักออกได้เลยเป็น fan meet ครั้งแรกของพวกเรา ซึ่งวันนี้แบบใหญ่กว่าเดิมรู้สึกดีใจมากๆที่ที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอย support แล้วก็ เออรักเราเสมอใช่ วันนี้เราก็จะเต็มที่นะคะมอบความรักให้ทุกคนแล้วก็หวังว่าจะเป็น อีกวันหนึ่งที่เราสามารถสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันค่ะ
ก็เห็นหมดแล้วค่ะเมื่อกี้ได้มีโอกาสออกไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็พวกเขารู้อยู่แล้วว่าแบบพวกเรารักพวกเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็ขอมอบอะไรบางอย่างกลับคืนเขาบ้างละกันแบบเออเราก็ตั้งใจซ้อมให้พวกเขาดูนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ร้องไห้อีกไหมคะ
มีไหมซี
มีสิทธิ์
เออ
ฉัน
มีซีนนะ
ฉัน emotional ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว วันจริงวันจริงอาจจะมีสิทธิ์ ผมจะไม่ร้องไห้ครับ คอยดู
พูดแล้วนะ
ก็คอยดู
โอเคไหมคะอ่ะฝากมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆขอบคุณแฟนๆที่ติดตามทั้งซีรีส์ ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยงานในวันนี้ด้วย
เริ่มจาก
เริ่มเออเริ่มจากวันไปวันไปเลย
ได้ครับก็ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับที่ที่ อี พี แรกเราก็เห็น feedback ความรักจากแบบทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้ติดตามต่อๆไป เพราะว่า มันมีความเข้มข้นนอกจาก บูแอคชั่นแล้วความรักแล้วมันยังมี comedy ด้วยครับ อยากให้ดู
แล้วบทเป็นใครบอกบอกพี่พี่สื่อมวลชนสิ
ผมรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ ซึ่งก็เป็นผู้ชายคนเดียวในเรื่อง
ในทีม
นะครับ
อ่ะน้องเคสค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากจริง ๆ ค่ะ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคนรักหลิงออมเยอะขนาดไหนก็รู้สึกว่าด้วยความที่เราแบบเป็นตัวละครรอบข้างอ่ะ เราก็เหมือนเขาแบ่งความรักมาแบบให้พวกเราทุกคนด้วยก็ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพียงเธอตอนต่อๆไปด้วยค่ะ
ค่ะเออเมย์ค่ะ รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็น <laughs> pattern ปะ
เชิญค่ะ
รับบทเป็นชัญญาค่ะ เป็นเป็นบอดี้การ์ดอยู่ในแก๊งแก๊งเนี้ยแหละค่ะ ก็ขอบคุณที่รอคอยแล้วก็รับรองว่าสมการรอคอยแน่ๆอยากให้ติดตามด้วยค่ะ อะไรใหม่ ๆ ในเรื่องนี้จะได้เห็นใน part ของการทำงานของน้องทั้งสองคนที่แบบใหม่ด้วยเหมือนกันเมย์ว่า แล้วก็ใหม่สำหรับพวกเราด้วย
ฉีกขา
ตีลังกา
อ่ะงั้นเดี๋ยวเน่ก่อน แล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยพี่ลีแล้วกัน
ได้เลย เนเน่ค่ะรับบทเป็นนานาค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่รักหลิงออม แล้วก็แบ่งความรัก พวกนั้นมาถึงพวกเราทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะทุกวันศุกร์สองทุ่ม สนุกแน่นอนมีทั้งโรแมนติก ดราม่า แล้วก็แอคชั่น แล้วก็ comedy ด้วย บอกเลยว่าครบรสค่ะ
พี่ลีค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่รักน้องๆ แล้วก็ส่งความรักเผื่อแผ่มาถึงเชอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เชอรี่มีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์ที่ดีนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจกับน้องสองคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามการปรากฏตัวของไอดอลสาวในตอนหน้าด้วย
อ๋อฝากฝากติดตามด้วยนะคะว่าท่านประธานจะออกมาตอนไหนใน อี พี สองค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการ support ทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละ ก็ขอให้ enjoy กับโชว์นะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มอบความรักให้กับพวกเรา นอกจากเพียงเธอด้วยเพียงเธอแล้วเนี่ยขอฝากตัวละครทุกตัวทุกคนนะคะที่พวกเขาคือตั้งใจทุ่มเทให้กับตัวละครมากเลยก็ขอฝากติดตามนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ ถ้าไม่มี ความทุ่มเทของทุกคนก็ไม่มีซีรีส์เพียงเธอเช่นกันค่ะขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
อี พี สองน่าจะใกล้กันกว่า อี พี หนึ่งไหมคะ
ฮะ
ไม่หรอไม่ไม่ใกล้
ไม่ใกล้
ชอบหลอก
ถือตัว
อะไรทั้งตัวติดกันเลย
ไม่ถือตัวค่ะ
ถืออ๋อถือตัวเป็นไอดอลสาวถือตัว
เราเราจะไม่เอาหน้าไปใกล้กับ
แต่อีกเออไม่มีแต่แต่ว่ากฎของบอดี้การ์ดต้องอยู่ในสายตานะ
ใช่อยู่ระดับสายตา
เออต้องอยู่ในสายตานะ
แล้วระดับสายตามันเท่าไหร่ล่ะ
เออ
ได้ยังไง
ไหนไหนลองต่อต่อบทหน่อยได้ไหมต่อบทหน่อยได้ไหม
แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
ระดับสายตานี่มันเท่าไหร่เหรอคะเท่านี้เท่านี้
เออ
หรือว่าเท่านี้ โอ้โหเจ๋งจัดจัดเลย
โอเคนะคะ ได้เนาะได้ทุกคนเนาะขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่งค่ะ